จำเรื่อง นำความหม่นไหม้มาคิดซ้ำซากจิตเราจะไปซ้ำซากเรื่องหม่นไหม้ แล้วบางคนร้องไห้อยู่นั่นแหละ ฟังเพลงนี้ก็ต้องร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้ว อ้าวเป็นอะไรของเธอฉันจำได้ตอนนั้นฉันยากจนมาก แล้วมันร้องไห้แต่มันก็ฟังเพลงเนี้ยก็คุณไม่ฟังก็จบไอ้ความยากจนเรื่องเก่าๆถ้าเราผ่านมาได้นะคิดว่าเราเก่งเว้ย เราผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เอาความจนความลำบากความนะชอกช้ำเรื่องที่หลังเนี่ยเอามาคิดแล้วประสบการณ์เล่าให้ฟัง แต่อกหักอาตมาสมัยก่อนนะถ้าฟังเพลงอะไรจากปากช่องมาต้องร้องไห้ทุกทีท่าน ตอนอายุ19 20เพราะอะไรเพราะเราไม่อยากจากสำนักเรียนอยุธยาบ้านเรามา แต่เขาล้มสำนักเรียนนะท่านแล้วอาตมาเป็นมหาองค์แรกยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นมหาประกาศผลสอบปุ๊บสมภารยุบสำนักทิ้งเลยท่าน นำผลสอบไปเนี่ยจะบอกว่านี่ เณรที่ไม่มีใครเลือกเนี่ยนะได้เป็นมหาองค์แรกของสำนักเรียน พอไปถึงเขาบอกยุบสำนักทิ้งแล้ว เณรหายไปหมดแล้วท่าน เดินผ่าทุ่งมา8 กิโลนะพระเอกมากฉันน่ะ เอาผลสอบจากวัดสัมพยาไปท่าน ไม่มีใครรู้ที่ช้ำใจที่สุดก็คือผู้หญิงที่รักเราเรายังไม่บอกลากันเลย ไม่ผู้หญิงที่เราไปบิณฑบาตแล้ว ดูท่าทางเขามีใจกับเรานะท่าน แล้วถ้าเราหายไปงี้มันจะล่ำลากันไปเลยเพราะการล่ำลาต้องนั่งเรือไปบิณฑบาตใช่ไหมท่าน มันจะเศร้าขนาดไหน มัน very sad นะท่านนะ พอฟังเพลงอันเนี้ยอะไรลาละลาละจะสนแตงจากปากช่องมา ร้องไห้ทุกทีถ้าหลังกูจะร้องทำบ้าทำไมวะเนี่ย ก็กูไม่เชื่อพระเจ้านั่นคนจะไปร้องไห้ระแวงปากคนจะนินทาบางคนใจไม่สงบสุขกลัวเขาจะนินทา กลัวทำไมท่านเราไม่ผิดไม่ต้องกลัวใคร ถ้าผิดก็คนจะนินทาก็เราผิดใช่ไหมท่านนินทาเข้าไป นินทาไปจะไปกลัวปากใครท่านปากของมันเราแต่หูของเราอ่ะ ปากของเราเราไปปิดปากเขาได้ไหมท่าน ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ท่าน ไอ้คนปากจัดมันก็ด่าเขามันโยนยังค่ำเนี่ย อีกคนหนึ่งด่าไปด่ามานะผัวตบเปรี้ยงนะอยู่บนเรือท่านตบว่ายน้ำไม่เป็นนะ จมน้ำลงไปท่าน จมน้ำไปสักพักทะลึ่งขึ้นมานะชู2 นิ้วท่าน ไอ้ผมก็สงสารเพราะมีลูก2 คนแค่จะบอกสั่งลาว่า ฝากลูก2 คนเลยนะโดดไปลงช่วยเมียขึ้นมา เอามือเขย่าเขย่าปอดให้น้ำออกมาบอกโอ้โห ฉันขอโทษด้วยนะ ที่นะ ได้กระทำถ้าเธอไม่ปากจัดแล้วก็ฉันไม่ตบหรอก แต่มาหลายทีหลายทีแล้วแต่ว่าสงสารเธอที่ช่วยขึ้นมาเนี่ยเพราะยังห่วงลูก ที่เธอชู2 นิ้วเพราะเธอห่วงลูกเรา2 คนใช่ไหมไม่ใช่ กูสำลักน้ำ ไปห้ามปากเขาได้ยังไงท่านคนจะนินทาก็นินทาท่านแล้วท่านระแวงปากคนอื่นท่านจะไม่มีความสุขในโลก อาตมาแต่สมัยก่อนเนี่ยนะ แล้วก็เป็นพระเรียบร้อยเขาบอกสงสัยมาสุนทรเป็นตุ๊ดดูเดินเอวบิดบิด แล้วมึงจะสงสัยทำไมอ่ะโมโหมันทำมาหาว่าเราเป็นตุ๊ด ถ้าเราเป็นจริงเราต้องสงสัยไหมท่านต้องระแวงไหมท่าน ถ้าเราเป็นจริงไม่ต้องระแวงมันดูเป็นถ้าเราไม่ได้เป็นก็ไประแวงปากมัน ต่อไปคณินทาแล้วอามาไม่ ปากไม่ถึงกู แต่หูไม่ใช่ของมึงปากมึงโอโรโคปากกูมีแต่สวดมนต์กับเทศเท่านั้น พูดอะไรมันเป็นเงินเป็นทองไม่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของชาวบ้านอาตมาไม่พูดนะ บางคนมันปากนู่นอยู่คนละมุมห้องตะโกนไม่ได้มันอย่างนี้เลยท่าน อีปากปู อีปากหอยก็อ้าปาก อีปากปู อีปากหอยเดินอ้าปากมาแต่มุมห้องท่าน พอมาถึงปุ๊บอีปากหอยถามมีอะไรป่ะ ปากอ้าเลยมาหอยมันต้องปากอ้ามาอีปากปูฉันรู้หมดแล้วฉันเห็นหมดแล้วจุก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 น้ำลายเป็นฝอยท่าน ตาถลนเช่นนั้นนี่ฉันรู้หมดแล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้ อีปากหอยหรอ หรอ อีปูไปเห็นเรื่องราวต่างๆก็ไม่มีลูกตาใช่ไหมมีลูกตาแต่ไม่มีสมองใช่ไหม ปูมันมีแต่ละท่านมันมีแต่ลูกตากับปากใช่ไหมท่านสมองไม่มีสัตว์หัวเกรียน หอยมีลูกตาไหมท่าน ไม่มี แต่มีปาก สมองก็ไม่มีทั้งคู่ ไอ้คนขี้นินทาเนี่ยเป็นคนไม่มีมันสมองผลที่สุดพวกนี้ตายไปก็เป็นปากหอยปากปูนินทาแต่พระเจ้าใช่ไหมท่าน แล้วสังเกตไหมกรรมของมันมาเข้าแต่ปากขี้เมาเท่านั้นท่าน ไอ้หอยกับปูเนี่ยพระไม่ค่อยได้ฉันนะ ขี้เมากินหมดท่านสังเกตไหมกรรมของมึง ท่านที่พระอยากฉันใช่ไหมท่านหอยแครงลวกบ้าง จะปูอบบ้างอะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้ฉันหรอกฮะไอ้ขี้เมากินหมดสัตว์ไม่มีวาสนา ถ้าอยากให้มีวาสนาก็มาถวายพระบ้างนะ ตัวหน่อยหนังสือสนเทศอย่างใครส่งไปอาตมานะพอฉีกดูหนังสือสนเทศนะฉีกทิ้งเลยอย่าไปดูท่าน อย่าไปดู ดีว่าไม่มีโทรศัพท์อะไรไอ้แบบระบบจิ้มแหวกแหกหุบเนี่ย นะจะมานั่งหาเพื่อกินนินทาใช่ไหมท่าน วันมันไม่มีอะไรมันนั่งจิ้ม แล้วก็แหวกแล้วก็แหกแล้วก็หุบปัดชุบชับชุบชับ หาคำนินทาใน iPad ใน iPhone เนี่ยท่าน ไม่มีอะไรจะทำหรือไงนะ ไม่สงสารจิตเราบ้างเหรอแล้วก็จำได้หมดนะ แปลกจริงๆ ขี้เกียจฟังท่าน ชอบสนทนากับพวกกีฉา คิดแต่ว่าร้ายคนอื่นบางทุกวันคิดแต่ว่าร้ายคนอื่น แล้วก็หาว่า ในโพสต์ข้อความเนี่ย ข้อความไหนว่าร้ายใครกูขอสมทบทุนทอดพระป่าสามัคคีด้วยท่าน แล้วก็ต่างๆเดี๋ยวก็ตุ้งติ้งตุ้งเปิดแล้วข้อความใหม่มาแล้วอ้าวกูจะเสิร์ชมาทั้งวัน และกูจะแสดงความคิดในด้านเลวทั้งวันจิตใจของพวกคนแบบเนี้ยทำด้วยอะไรมันถึงไม่รวยไม่งามอะท่าน หน้าตามจะเศร้าหมองนะหน้าดำเป็นชะนีท่าน ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะหน้าจะดำท่าน ให้มึงไปโน่นทำโบท็อกนะก็ไม่มีทางมันดำมาแต่ข้างในน้ำดีแห่งความอิจฉาริษยาแห่งความประทุษร้ายเนี่ยมันออกมาเผาร่างกายท่าน ถ้าขี้อิจฉานะท่านมัวแต่ยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านขนาดน้ำดีมันจะเผาใบหน้ามัน burn ท่านเข้าใจไหมเข้าใจคำว่า burn ไหมท่าน มันเผาไปแต่ร่างกายมึงไปลอกออกมันก็ดำในเนื้อแล้วไปสังเกตดูท่านคนขี้อิจฉาขี้นินทาสมทบทุนเนี่ยท่านแหกปากนะกาลีมันกินยันในปากเลย ไปดูเถอะท่าน คิดแต่ว่าแล้วคนอื่นตื่นแต่ข่าวลือได้เร็วๆคนไทยเรามันชอบตื่นข่าวลือได้เร็วๆถ้าได้เร็วๆแล้วก็เร็วเชียวท่าน หูไวเชียว นะ หูไวเชียวแล้วกระจายข่าวเร็วก็เรียกหูไวกระจายข่าวเร็วถ้าข่าวดีๆกูเงียบ ไม่พูด เรามันเป็นอย่างนั้นแล้วต่อไปหายไหมท่าน ฟังอาตมาเลยเลิกยังต่อไปนี้เลิกกันยัง เลิกไหม เลิกล้างใจสงสารใจเรานะท่านนา ข้อมูลในด้านดีในมันหมดไปแล้วสารธรรมมันเกิดจะไม่มีแล้วในจิตคนเนี่ยมันมีแต่สาระแหน่กับสาระเลว มันมีแต่สาระแหน่นะท่านนะกับสาระเลว อาตมาเนี่ยดีอยู่อย่างคือเป็นนักเทศท่าน ก็ไม่ใช่เป็นนักเทศหรอกอย่างนี้เขาไม่เรียกเทศแล้วเขาเรียกมาด่าคนนะ ด่าโยมที่นั่งด้วยนะที่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะด่าที่ทางบ้านด้วยแต่ไม่อยากให้เป็นท่าน แต่ดีอย่างเราเนี่ย นะ มีเรื่องที่ต้องคิดดีเยอะหนึ่งจัดรายการโทรทัศน์ทุกวัน แล้วถ้าพูดซ้ำกันก็ไม่ได้เดี๋ยวโยมก็จะว่าซ้ำ สองจัดรายการวิทยุทุกวัน สามจะไปเขียนบทความบ้างสี่ต้องมาบรรยายตามองค์กรต่างๆบ้างมีเรื่องบังคับให้เราคิดดีโอ้โชคของเราโชคของเราคิดดีจนเป็นนิสัยท่านจนเป็นอุปนิสัยเลย มองคนในด้านดีถ้าคนผิดพลาดพลั้งไปอาตมาบอก ก็น่าสงสารเขานะมาดูสัมมาวายามะท่าน ถ้าคิดนี้เป็นสัมมาไหมท่าน สัมมาทิฏฐิที่อาตมาพูดเป็นยงเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นไหมเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้น มันก็เท่านั้นพุทธเจ้าท่านไม่ได้นั่นแหละท่านบอกหัวคนเนี่ย ตัดให้มันขาดนะถ้ามันยังนะทุจริตผิดศีลธรรมอยู่นะยังมีราคะโลภะโทสะฝังแน่นอยู่นะถึงตัดหัวให้มันขาดแบบนักโทษประหารชีวิตมันนะเกิดชาติหน้ามันก็เป็นอย่างนั้นอีก